สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้เราจะมาทราบกันว่า บุคลิกนิสัยของคนที่เกิดวันที่14 เป็นอย่างไร มุมมองในด้านความรักของคนที่เกิดวันที่14 เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาทราบกันค่ะ คนเกิดวันที่14 คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก รักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีความเป็นผู้นำ กล้าหาญ ตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม มีความจริงใจ สง่าผ่าเผย เป็นคนที่มีศิลปะในการพูด เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เฉลียวฉลาด จริงจังกับการใช้ชีวิต เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ยุติธรรม ชอบสอนคนอื่น คิดเร็วทำเร็ว ชอบการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกว่าอยู่เสมอ ชอบช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า ไว้วางใจได้ กล้าทำ กล้ารับผิดชอบ มีเหตุมีผล คุณเป็นคนมีน้ำใจ ขี้สงสาร มองโลกในแง่ดี สามารถปรับตัว ปรับอารมณ์ ไปตามสิ่งแวดล้อมได้ดี คุณเป็นคนที่รักการทำงาน เป็นนักประสานงานที่ดี มีความอดทน คุณเป็นคนที่มีอำนาจ มีพลังในตัว ที่จะสามารถจูงใจตัวเองให้ทำในบางสิ่งบางอย่าง จนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ อีกทั้งคุณยังสามารถจูงใจผู้อื่นให้ทำในสิ่งที่คุณต้องการได้อีกด้วย คุณจึงมักจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้าง แต่ในบางครั้งคุณก็เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสบายๆ คุณเป็นคนที่มีความรอบคอบ ทั้งในแง่ผลประโยชน์ของการทำงาน รวมไปถึงเรื่องของความรักอีกด้วย คุณมักจะคำนึงถึงกำไรขาดทุน ข้อดีข้อเสีย ตามเหตุผลความเป็นจริง ดวงชะตาของคนที่เกิดวันนี้ มักจะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย จุดอ่อนของคนที่เกิดวันนี้ คุณเป็นคนค่อนข้างดื้อเงียบ อารมณ์แปรปรวนง่าย จุกจิกจู้จี้อยู่บ้าง และมักจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเสมอ ในด้านความรักของคนเกิดวันที่14 คุณเป็นคนที่บุคลิกดี มีเสน่ห์ ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ พูดจาคารมคมคาย เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีนิสัยร่าเริงสนุกสนาน ชอบหว่านเสน่ห์เมื่อมีโอกาส ยิ่งหากเขาหรือเธอหมายตาใคร ก็จะยิ่งโปรยเสน่ห์มากขึ้น ทำให้คนที่หมายตาเอาไว้ ไปไหนไม่รอดกันเลยทีเดียว โอ้โห คู่รักที่เข้ากันได้ดีกับคนที่เกิดวันนี้ มักจะเป็นคนรักที่คอยให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา และสามารถสนับสนุนเรื่องหน้าที่การงานของเขาหรือเธอได้เป็นอย่างดี สรุปแล้วดวงความรักของคนที่เกิดวันที่14คุณเป็นคนที่อารมณ์ดี มีเสน่ห์ มีศิลปะในการพูด เป็นคนที่มีเหตุมีผล ปลื้มคนรักที่คอยให้กำลังใจ ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะคุณเป็นคนที่รักการทำงาน สิ่งที่ควรระวังสำหรับคู่รักที่เกิดวันนี้คือ เขาไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่ง บังคับ หรือบงการชีวิต ให้ต้องทำอย่างนั้น อย่างนี้ หากเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาหรือเธอจะแสดงอาการออกมาทันทีว่าไม่พอใจ ดังนั้นหากคนรักของคนที่เกิดวันนี้ เข้าใจตรงจุดนี้ ชีวิตคู่ของคุณก็จะมีความสุข และมีความรักที่ยั่งยืนทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ